สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโซโล่เดี่ยวกับหูฟังหัวเว่ยนะครับ หลังจากที่ผมได้คลอดคลิปตัวของ Full Review ไปแล้ว เราเลือกตัวนี้มาเป็น First Review ที่แยกออกมานะครับ นั่นคือ Huawei FreeBuds Pro เน่ นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นรุ่นนี้คนถามมาเยอะครับ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราถ่ายตัวนั้นละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกบางส่วนที่ผมพูดไปในคลิปนั้น เข้ามาในรีวิวตัวนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อมันเจอราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ เมื่อเทียบกับหูฟังทั้งตลาด พร้อมแล้วรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ใครอยากดูตัวรีวิวเต็มนะครับ ทุกตัวของหูฟังหัวเว่ยคลิกด้านบนนี้ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Huawei FreeBuds Pro นะครับ นอกจากตัวเครื่องอันนี้ที่เราได้รับเป็นสี Silver Frost นะฮะ ก็มาพร้อมกับข้างในก็จะมีนี่ครับ ตัวกล่องค่อนข้างแกะลึกนิดหนึ่ง ลึกมากถึงมากที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี คู่มือแล้วก็จุกนะฮะ อ่ะ โอ้แกะยากเกิน นี่ ข้างในนี่ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ หนึ่ง สาย ยู เอส บี เป็นสาย ยู เอส บี Type C แบบธรรมดานะครับ สอง นะครับ ก็จะเป็นตัวของคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีจุดซ่อนแอบอยู่หนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ เป็นหู in ear นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ก็คือภายในทั้งหมดของตัวของ Huawei FreeBuds Pro นะฮะ ตัวนี้ เนี่ยที่มันทำหนาๆไม่ใช่เลยละครับ เก็บสายครับ สำหรับตัวของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเปิดได้ง่ายแบบนี้ ตัวก้านของมันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเงามากๆเลยทีเดียวนะครับ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถปรับระดับขึ้นเสียงลง แล้วก็สามารถสั่งงานได้ด้วยการกดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของการฟังนะครับ พร้อมกับตัวของมีไมโครโฟนนะครับ มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สาม จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นจุกแบบ in ear สามารถที่จะใช้งานได้อย่างดี พร้อมกับขั้วชาร์จที่อยู่ข้างล่างครับ อ่ะข้างข้างซ้ายก็เหมือนกันนะครับ พร้อมกับมีไฟสถานะของหูฟังด้วย แต่ถ้าปิดเนี่ยไฟสถานะของเคสจะอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี Type C สำหรับคนที่บอกว่า เอ้ย ฉันต้องการจะ pairing กับอุปกรณ์เครื่องอื่นนะครับ ก็สามารถกดปุ่มทางข้างซ้ายตรงนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อให้สามารถเป็น pairing ก็คือไฟจะขึ้นสีขาวที่ข้างล่างนี้นะครับ หรือข้างในนี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนการ pairing นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Huawei FreeBuds Pro นะครับ แล้วก็ขอข้ามไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ Huawei AI Life นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการตั้งค่าต่างๆค่อนข้างเยอะ มีทั้งตัวของ Connect นะครับ ว่าตอนนี้หูฟังมีการต่อแล้วแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ รวมถึงบอกเคสด้วย มีระบบของตัว Noise Cancelling นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ ทั้งหมดก็เหมือนกัน ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย มี Awareness ด้วยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าการกดนะครับ ถ้าเป็นการกดหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการรับสายหรือวางสายนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเพลงหรือหยุดเพลงได้ด้วย ถ้ากดสองครั้งนะครับ แบบตึ๊กๆเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสายแล้วก็เล่นเพลงถัดไป ส่วนกดสามครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับนะครับ แต่เป็น punch and hold ก็คือแตะค้างไว้แบบนี้ประมาณสองวินาทีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตั้งค่าตัวของ noise cancelling นะครับ แล้วก็ยังมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีการบอกว่าเอ้ย tip test ว่าตอนนี้เป็นยังไงเกี่ยวกับหูของเราว่าต้องปรับอะไรถึงจะมี performance ที่ดีนะครับ มี wear smart wear detection ก็คือตัวของจับว่าเอ้ยเราใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใส่หยุดนะครับ Help ก็คือคู่มือ อัปเดตก็คืออัปเดตตัวเครื่องนะครับ โอเค หมดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานด้านการฟังเพลงแล้วคุณภาพเนื้อเสียงของมันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมต่อกันได้เลยครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้กันครับ นั่นก็คือ Huawei FreeBuds Pro นะครับ ขั้นแรกครับเปิดฝามา แต่ว่าถ้าเปิดด้วยมือเดียวนั้นเขาบอกว่าเปิดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ คุณก็คงจะได้เห็นตั้งแต่รูปร่างนะครับ วิธีการใส่ง่ายมากครับ ยกออกมา แต่เนื่องจากว่านิ้วผมค่อนข้างใหญ่แล้วก็แม่เหล็กค่อนข้างดูดแรงนะฮะ เพราะหูมันใหม่มาก ข้างนี้คือข้างซ้ายนะครับ ใส่ยังไง ใส่แบบนี้ครับ นี่เอาเข้าไปในหู พอมันตึงๆเนี่ยแสดงว่ามันพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะใส่เอาไปแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้พร้อม ทุกสถานการณ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรมากมายนัก เพราะว่าในตัวของมันนั้นตัด ambient ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันมีวิธีสั่งงานดังต่อไปนี้ครับ สำหรับการสั่งงานนะครับด้วยการสัมผัสเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ หนึ่ง แตะหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการรับสายวางสาย หรือจะเป็นการเล่นเพลงหรือหยุดเพลงได้นะครับ ส่วนแตะสองครั้งนั้นจะเป็นการเลื่อนไปเพลงข้างหน้า หรือเป็นการปฏิเสธสายในกรณีที่สายเรียกเข้าดังนะครับ ถ้าแตะสามครั้งแบบนี้นะครับ เป็นการย้อนกลับแทร็กใน เพลงที่แล้วนะครับ ส่วนแตะค้างไว้นะครับ จะเป็นการปรับระบบ Noise Cancelling หรือคุณจะตั้งเป็น Assistant ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าสมมุติเป็นการปรับระดับเสียงนะครับ ให้เลื่อนขึ้น หรือเลื่อนลง ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งเสียงก็จะมีการปรับครับ เอาด้านความรู้สึกในการฟังเพลงเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟัง in-ear ที่มี driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้หน้าตาของมันนั้นอย่างที่รู้กันครับว่าจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เสียงที่ได้นั้นก็ออกมาจะค่อนข้างที่จะ มีพลังพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับหูฟังในแบบเดียวกันนะครับ ใครที่ชอบที่เป็นแบบเฮ้ยเก็บรายละเอียดดีๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะ ใช้หูฟังตัวนี้ฟังได้ค่อนข้างดี แต่ว่าจุดที่ผมค่อนข้างตินิดนึงนะฮะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็น in-ear ใช่ครับ in-ear แต่ว่าจุกของมันนั้นก็เป็น in-ear ธรรมดาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแทงเข้าไปหูนิดนึงนะฮะ แต่มีวิธีแก้ก็คือว่าเลือกจุกที่เหมาะสมกับหูคุณ เพราะว่ามันมีให้เลือกอยู่ในกล่องอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ง่าย วิธีการถอดก็ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะฮะผมทำให้ดูนี่ครับดึงมางี้ ใส่กลับก็ก็แค่กดกลับเข้าไป นะฮะนี่กด กดให้มันอยู่แค่นั้นเองครับ วิธีการมันง่ายง่ายดายมากนะครับ นี่อยู่และแค่นี้เองครับเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บก็ สามารถพร้อมใช้งานได้ทันที ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีแก้ขัดสำหรับตัวของ In-ear นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับของหูฟังตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด ข้างละ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ และเมื่อรวมกับแท่นชาร์จตัวนี้ที่สามารถ ทำให้มันอยู่ได้นานถึงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างที่จะนานมาก แล้วก็ตัวนี้ยังมีที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้ รวดเร็วทันใจ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ให้คุณได้ฟังเพลงได้นาน สมมุติว่าชาร์จแค่แป๊บเดียวเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง รอบถึง สอง รอบก็ถือว่าสบายมาก และนอกจากนี้นะครับ ด้านหลังของมันยังรองรับตัวของระบบ Wireless Charge ด้วยนะครับ ก็คือวางแท่นชาร์จได้หรือวางบนหลังมือถือ Huawei ก็ได้ หรือมือถือค่ายไหนก็ได้ที่ปล่อย Wireless Charge ครับ พูดถึงข้อดีเยอะๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อสังเกตดีกว่าที่ผมเจอหนึ่งข้อนั่นก็คือเรื่องของเคสครับ พอเคสของมันนั้นอะค่อนข้างที่จะโอ้โห คือเอาหูฟังออกยากมาก แล้วเวลาใส่กลับเนี่ยคือจะต้องดูให้ดี เพราะว่าด้านซ้ายและขวาเนี่ยคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยตัวขั้วของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เราต้องใส่ให้แน่นนะครับ สองก็คือฝาเนี่ยอยากให้กว้างกว่านี้นิดนึงเพื่อจะทำให้หูฟังนั้นออกง่ายขึ้นครับ นอกนั้นที่เหลือผมถือว่า perfect มากๆเลยสำหรับหูฟังตัวของ FreeBuds Pro นะครับ ตัวนี้ผมถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งถ้าคุณชอบฟังเพลงเนี่ย น่าใช้ครับ มาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหูฟัง Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว พร้อมกับของแถมก็คือ Wireless Pad นะครับของ Huawei เองเรียกได้ว่าของแถมค่อนข้างคุ้มนะครับ จุดเด่นของมันนะครับนั่นคือเรื่องของระบบการจัดการเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็มีไอตัวหูนะครับที่โดดเด่นมากๆนะครับ และตัวเคสนั้นอาจจะแกะยากไปหน่อยแต่ว่ามันก็สามารถใช้ไฟได้นานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นั้นนะถ้าสมมติว่าคุณได้ดูตอน โฆษณานะครับ มันก็จะกระพริบตาได้นิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ แต่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบครับ เพราะว่าคุณภาพเสียงของมันนั้นถือว่าดีมากๆเลย เมื่อเทียบกับราคา การตัด ambient แล้วก็ในเรื่องของระบบเกี่ยวกับการสนทนานะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ นี่ก็คืออีกหูฟังตัวหนึ่งที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยทีเดียวกับราคาที่ไม่ได้สูงมากมายนะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบ in-ear เนี่ยอาจจะต้องไปคบกับน้องถั่วนะครับ ซึ่งน้องถั่วนั้นอาจจะต้องมีการปรับ ตัวของ encode นิดนึง ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่า encode ของมันนั้นปรับอย่างไร อย่างไรก็ตามคลิปนี้ออกในตอนที่มันยัง pre-order อยู่ ใครสนใจรีบไป pre กันนะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีเงิน Silver Frost แบบนี้เป็นผิวด้านๆนะครับ เป็นสีเดียวที่ผิวด้านแล้วก็ถ่ายรูปง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวหูนั้นก็จะดูเหมือนกระจกนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อกันได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ ขอบอกว่าหลังจากคลิปออกเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวอะไรอีกเยอะมากมาย เราจะนำมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องของรีวิว gadget กันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ทั้งใน Facebook แห่งนี้ หรือถ้าสมมติว่า เอ้ย มันส่งแล้วมันไม่เห็นภาพ facebook dot com slash bigglivebox ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครั้งนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ